สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรระยะสั้นๆ ไซด์เวย์ในกรอบเป็นลักษณะลงซื้อขึ้นขายตามการปรับฐานของราคา นักลงทุนลงซื้อขึ้นขายเก็งกำไรระยะสั้นๆในกรอบเท่านั้น บริหารพอร์ตให้สมดุล ไม่แนะนำให้ถือครองสถานะเพิ่ม สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงในช่วงต้นตลาดวันศุกร์ และปลายตลาดมีแรงซื้อกลับคืนในวันศุกร์ จึงทำให้ราคามีการดีดกลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ร่วงหลุดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ภาพรวมของตลาดเริ่มกลับมากังวลเรื่องการระบาดรอบที่สองของไวรัสโคโรนา ทำให้บางรัฐมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงอย่างมาก และมีการกลับมาปิดสถานบริการบางแห่ง ขณะที่ความตึงเครียดทางการค้าสหรัฐและจีนก็มีมากขึ้น หลังจากที่จีนกล่าวว่าหากสหรัฐเข้ามาก้าวก่ายมากกว่านี้ ก็จะไม่ยอมทำตามข้อตกลงการค้า ด้านดัชนีดาวโจนส์ปิดปรับลงกว่า สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และทางด้านดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลบ สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีดอลลาร์ทรงตัวแถว เก้าสิบเจ็ดจุดห้า จุด และเงินบาททรงตัวแถว สามสิบจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ และตลาดทั่วโลกกลับมากังวลต่อเศรษฐกิจชะลอตัวและอาจฟื้นตัวได้ช้าลง ทางด้าน เอส พี ดี อาร์ มีการเข้าซื้อทองคำเพิ่มอีก สามจุดห้าหนึ่ง ตัน ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า ตัน และกลับมาพบกับบุญครองพรในรีพอร์ตในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ